โตโยต้าโคโรล่านะครับ <coughs> เลขไมล์ เป็นล้านแล้วครับผมคันนี้ มาด้วยอาการรอบสวิงนะครับ ก็เดี๋ยวไปทำการ ลองวิ่งดูครับ ว่า สวิงเหมือนที่ลูกค้าแจ้งหรือเปล่า ตอนนี้เช็คเบื้องต้นพบว่ามีแบตเตอรี่นะครับ ไฟไม่พอ สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับ แบตวิ่งประมาณ สิบสาม โวลต์นะครับ ไฟไม่พอครับ ก็เดี๋ยวไปลองกันอีกทีครับผม <coughs> มีอาการเครื่องสั่นนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองวิ่งอีกทีครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับ ไฟวิ่ง สิบสอง สิบสาม โวลต์ ไฟไม่พอนะครับ อันนี้เช็คโค้ดเบื้องต้น เดี๋ยวไปลองดูรอบสวิงที่ลูกค้าแจ้งครับ
อือฮึ
เซ็นเซอร์ทั้งนั้นเลย
อือ
ใช่ปะ
อืม
นี่โตโยต้าโคโรล่าปี สองพันแปด นะครับ เลขไมล์ แม็กแล้วนะครับ เลขไมล์เป็นล้านแล้วนะครับ มาด้วยอาการรอบสวิงและทั้งต่ำและสูงนะครับ ตอนนี้กำลังออกมาลองรถกันอยู่ เพื่อเช็คอาการรอบสวิงที่ลูกค้าแจ้งนะครับผม ตอนนี้ก็กำลัง จับ ความเร็วรอบเครื่องยนต์นะครับ นี่เป็น ตัววัดรอบนะครับของเครื่องยนต์ มาดูกันว่าสวิงหรือเปล่าเหมือนที่ลูกค้าแจ้ง คันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับ เกียร์ธรรมดาไม่ใช่ออโต้
ก็ไม่สวิงนิ่ง สวิงไม่ ไม่รู้สึกเลยเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่พบอาการสวิง ทั้งรอบต่ำและรอบสูงที่ลูกค้าแจ้งนะครับ ยังปกติอยู่แต่ว่า นี่ครับ แบตเตอรี่ ไฟไม่พอ ไฟน้อยครับ ซึ่งอีกตัวที่เจอก็คือ เซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำครับ ไม่ขึ้น ตัวนี้ นี่ขึ้นลบสี่สิบเลยนะครับ รถสตาร์ทวิ่งอยู่นะครับ แล้วก็เข็มตรงนี้ยังไม่ขึ้นครับ เข็มความร้อน
เก็บไม้ความร้อนอยู่นี่
ก็เดี๋ยวทำการแก้ไขให้ครับผม ตอนนี้ก็ขี่ หาอาการอยู่ครับ หาอาการรอบสวิง ตอนนี้เกียร์ห้านะครับ รอบยัง สองพัน นิ่งๆเลยนะครับ ไม่สวิง นี่ครับ เกียร์ห้า รอบนิ่งๆอันนี้ผ่อนคันเร่งนะครับ ผมไม่ได้สวิงนะ ถอนเกียร์ไม่เจอนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวทำการซ่อมตัวเซ็นเซอร์น้ำให้นะครับ เปลี่ยน
เดี๋ยวดูก่อนสายขาดรถแท็กซี่ซะด้วย
อืม เดี๋ยวดูกันนะครับว่าตัวเซ็นเซอร์มีสายไฟขาดหรือเปล่า หรือว่าพังที่ตัวเซ็นเซอร์เลยนะครับ แล้วก็จะทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ครับผม แล้วเดี๋ยวมาลองกันอีกทีว่า อาการความร้อนไม่ขึ้นกับรอบสวิงที่ลูกค้าแจ้งหายหรือเปล่าครับ นี่ก็กำลังเช็คตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำนะครับ ปลั๊กหลุดนะครับผม
อุ้ยเหี้ย
ฮะ อันนี้ก็ทำการเสียบปลั๊กให้ใหม่แล้วนะครับ หลังจากที่ปลั๊กหลุด ดูค่ากัน ว่าอุณหภูมิน้ำขึ้นหรือเปล่านะครับ
ปลั๊กหลุด
นี่ครับ เจ็ดสิบเอ็ด อุณหภูมิขึ้นปกติแล้วนะครับ เกิดจากปลั๊กเซ็นเซอร์หลุดนะครับ แล้วก็เข็มเกจความร้อนขึ้นปกตินะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนแบตต่อไปนะครับ
เขาจะเปลี่ยนเปล่าไม่รู้
นี่วัดไฟไดชาร์จนะครับ
นะสิบสองแกว่งด้วยสิบสามสิบสองสิบสามสิบสองสามสองสาม
ไดชาร์จชาร์จไฟไม่นิ่งนะครับ
เอาซีซีให้หน่อย
ก็เดี๋ยววัด <coughs> ซี ที เอ แบตต่อ นี่ก็ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ แล้วเดี๋ยวไปลองอีกที
ตัวหน้าก็รั่ว
แล้วเดี๋ยววัดไฟใหม่ครับ สิบสามจุดห้า
สามห้าสาม
ห้าสามห้าสี่ อะไรนะ อะไรนะไฟอะไรนะ
ชาร์จน้อย
ไฟชาร์จน้อยนะฮะ
อันนี้เป็นลูกค้าใช่ไหม
น่าจะเป็นที่อะไรไดชาร์จ
เดี๋ยวชาร์จ
นี่สันนิษฐานว่าจะเป็น
มันต้องชาร์จสิบสี่เวลาเร่งสองพันต้องสิบสี่ละ
ไดชาร์จนะครับไดชาร์จน่าจะมีปัญหา
ไอ้โทรถามราคาได้จัด
กำลังวัด ซี ซี เอ แบตเตอรี่ แบตลูกค้านะครับ
โอเค
โอเค
ฮะ มันต้องชาร์จสิบสี่ไดอะโตโยต้าผมที่เมื่อที่เปลี่ยนไอ้ไปเมื่อวันนั้นอะ ที่ขามันหักอะมันชาร์จสิบสี่กว่า
อันนี้ค่าแบตที่ทดสอบของลูกแบตลูกค้านะครับ
ไปมันยังสี่กว่าเลย
ปกติ ก็ปัญหาน่าจะเกิดจาก ตัวไดชาร์จครับผม เราจะทำการทอดเปลี่ยนไดชาร์จนะครับ เปลี่ยนไดชาร์จให้ใหม่ นี่เป็นไดชาร์จใหม่นะครับเราทำการใส่ให้ใหม่แล้วเดี๋ยวไปลองครับผม นี่ของเดิม ของเดิมของใหม่ อันนี้ของเดิมนะครับมีอาการไฟชาร์จน้อยไฟ เหวี่ยงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ ก็เดี๋ยวไปลองกันนะครับหลังจากที่ใส่ตัวใหม่เสร็จเรียบร้อย
ยัง
เอาเลยพี่
นี่ก็ หลังจากเปลี่ยนไดชาร์จนะครับ วัดไฟ
อะไรมันดังแก โอเค
สิบสี่แล้วนะครับ ตอนแรกวิ่งสิบสามจุดสอง สิบสามจุดสามนะครับ
เป็นไรชาร์จเลยพี่
นี่สิบสี่จุดสองครับนี่คือไฟปกติไฟพอ
เรื่องนี้ดีว่ะสิบสี่ว่ะ เดี๋ยวเรียกลูกค้า ฮะ เปิดไฟหน้าไม่โหลดอยู่แล้วมัน
นี่ เปิดไฟหน้านะครับ
มันดีก็ดีแล้ว
ตกมาเหลือสิบสี่จุดหนึ่งครับยังเยอะอยู่นะครับไฟ นี่เปิดแอร์นะครับสิบสี่ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองวิ่งอีกหนึ่งที หลังจากที่เปลี่ยนไดชาร์จนะครับ โตโยต้าโคโรล่าปี สองพันแปด ดูไฟนะครับ สิบห้า โวลต์ นี่รถจอดนิ่งๆนะครับ
เปิดไฟหน้าด้วยนะ
อันนี้ตอนนี้เปิดไฟหน้านะครับ ยังสิบห้าอยู่ แอร์เปิดปกตินะครับ ไฟโหลด สิบห้า นะครับ เรามาดูรอบกับอุณหภูมิน้ำนะครับ ว่าขึ้นหรือยังหลังจากแก้ไขไป อันนี้รอบลูกค้าแจ้งว่ารอบสวิงนะครับ นี่จะเป็นอุณหภูมิน้ำนะครับ ขึ้นปกตินะครับ ตอนแรกขึ้นลบสี่สิบ นี่จะเป็นรอบนะครับ เดี๋ยวไปดูไฟนะครับ สามจุดแปด ของเดิมมา สิบสองจุดเก้า สิบสามจุดสอง นะครับ ไม่เกินนี้ นี่เปิดแอร์นะครับ วิ่งปกติ เข็มความร้อนก็ขึ้นปกติ
เนี่ยขาดนิ่มเลยเนี่ย
เข็มความร้อนตอนแรกมาไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็อุณหภูมิน้ำวัดไม่ได้นะครับ ตอนแรกตอนนี้ก็ขึ้นปกติแล้ว เจ็ดสิบแปด ตอนแรกลบสี่สิบนะครับ คันนี้สรุปนะครับก็เปลี่ยนไดชาร์จ แล้วก็แก้ไขตัวเซ็นเซอร์น้ำนะครับ เซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำ แล้วก็มีเปลี่ยนเข็มขัดท่อน้ำ ลูกค้าแจ้งว่าอาการน้ำหายนะครับ คือเข็มขัดใส่มาไม่แน่น บีบปุ๊บน้ำพุ่งออกเลยครับ
ปกติเกลียวธรรมดา
โอเคครับ